ทีมงาน Barakat Estate ของเรายืนอยู่ที่ทะเลพัทยานะคะ เป็นทะเลพัทยากลางเลย เห็นเรือเยอะแยะมากมาย และเราจะมีขายอาคารพาณิชย์หนึ่งหลังค่ะ ซึ่งอยู่ในซอยนี้นี่เอง 13/2 ค่ะ เข้าไปในซอยนี้นะคะประมาณ 100 เมตรกว่าๆเข้าไปในนั้นนะคะผมเป็นย่านเศรษฐกิจเลย ถ้าเทียบกับกรุงเทพเราก็เหมือนกับสีลมนะคะย่านนานาประมาณนั้น แต่ซอยจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นนะคะ ซอยแมคโดนัลล์เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเป็นแบบไหน เรามุ่งเข้ามานะคะ สู่ซอยที่เป็นพัทยา 13/2 หรือว่าซอยไปรษณีย์นะคะแมคโดนัลล์นะคะ เข้าไปทางด้านซ้ายมือในนี้เลยสักประมาณ100 กว่าเมตรนะคะ เส้นนี้เห็นว่านะคะ มีร้านอาหารมากมายนะคะ มีที่พักมากมายเลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะพัทยากลางใกล้กับหาดนะคะ และเป็นแหล่งธุรกิจที่สำคัญมากของที่นี่นะคะ และเรามีอพาร์ตเมนต์นะคะ อาคารพาณิชย์ให้สำหรับเช่าหนึ่งคูหานะคะ มีทั้งหมด 11 ห้องเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูภายใน อันนี้จะเป็นสภาพภายนอกนะคะสภาพภายนอก แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นที่เช่านะคะ ร้านเสื้อผ้าอยู่ แล้วก็ด้านบนเนี่ย มีการปกติจะมีผู้เช่าเนี่ยครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเห็นไหมคะชั้นล่างก็จะมีผู้เช่าอยู่แล้วนะคะ สำหรับด้านในนะคะ ลูกค้าที่มาเช่าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ด้านในขึ้นไปเลยมีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วย 11 ห้องนะคะ แต่ละห้องเนี่ยสามารถทำเป็นห้องเช่าได้ทั้งหมดราคา 3,000 ถึง 3,500 ถึง 4,000 บาทนะคะ สามารถหากำไรจากอาคารนี้ได้เลยนะคะยิ่งช่วงถ้าหากว่า เริ่มช่วงนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว เราจะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ยต่างชาติเยอะมากเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยซื้อไว้ได้
อ๋อมีกี่ห้องนะมีกี่ห้องนะทั้งหมด
ทั้งหมดมัน11ห้องนะ
11ห้องเหรอทั้งหมดมี11ห้อง
ภายในเราก็จะทำเป็นอย่างเงี้ยแทบทั้งหมด
11ห้อง โอ้ยโอ้ยอ๋อนี่อ๋อไม่ได้ อ๋อนี่เป็นเดือน
2 ปีแล้วเลยนะไม่มีแอร์
เดือนต่อเดือน
ทั่วๆไปถ้าราคาทั่วไป
3,500ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ถ้ามีแอร์ก็4,500 5,500 อะไรประมาณ
ราคาพอๆกันในกรุงเทพ
ใช่ แต่จะแพงกว่า
ชั้น11ห้อง
หนึ่งอันนี้ชั้นอะไรเนี่ยชั้นสาม
มีชั้น
ใช่ปะ
3ค่ะ
ชั้นสามสี่สามชั้นครึ่งชั้นสามมันก็ชั้นสี่มันก็ทำเป็นห้อง
อ๋อตรงชั้น4เลย
ก็พามาชมบนชั้น 4 นะคะบนสุดชั้นบนสุดของอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าชั้น 4 ห้องเนี่ยก็จะเห็นเป็นห้องที่กว้างเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ชั้นนี้แต่ตึกนี้อย่างที่บอกก็คือมีทั้งหมด 11 ห้องนะคะ รายได้ต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ถ้า ปกติก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ 48,000 นะคะ ห้องนึงเนี่ยให้ค่าเช่าอยู่ที่ 3,500 ถึง 4,000 นะคะ เรามาดูบริเวณรอบนอกกันนะคะ ว่ามันติดกับอะไรบ้าง จะเห็นว่าสภาพด้านนอกนะคะ ถ้าเทียบกับในกรุงเทพก็เหมือนกับถนนสีลมถนนนานาอะไรแบบนี้นะคะคือจะเป็นแบบย่านธุรกิจเลยนะคะ แล้วก็ตรงไปด้านหน้าตรงนั้นน่ะจะเป็นชายหาดพัทยากลางนะคะ จะมีชาวต่างชาติเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะคะทางซอยนี้ แล้วก็ใกล้กับ Walking Street นะคะ ประมาณ 500 เมตร แล้วก็ถอยไปทางด้านขวามือทางด้านนั้นน่ะก็จะเป็นเซ็นทรัลนะคะ ไปเซ็นทรัลประมาณ 800 เมตรก็จะถึงแล้วนะคะ